ดีค่ะวันนี้เราจะมาให้เคล็ดลับในการขอบคุณนะคะทุกสรรพสิ่ง เพื่อให้ทุกสรรพสิ่ง สนับสนุนเราและช่วยเหลือเรานะคะ อันดับแรกเลยเวลาเราไปทำบุญมาค่ะ ทุกคนอย่าลืมแผ่บุญนะคะ ถ้าใครที่แบบเป็นคนทั่วไปอาจจะไม่รู้เคล็ดลับนี้เนาะอาจจะไปทำบุญเฉยๆนะคะตั้งแต่นี้ได้รู้จักกฎแรงดูด กฎจักรวาลนะคะยิ่งพูดว่ากฎแรงดูดกฎจักรวาลเหมือนเราเผยแผ่เข้าไปค่ะเขายิ่งช่วยเหลือเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะให้คลิปนี้ด้วยนะอันดับแรกค่ะปกติเพื่อนๆเนี่ย เวลาเราอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเอาเงิน50 สตางค์นะ
ถอยหลังเลยถอยหลังถอยหลัง
สมมุติว่าวันนี้เรามีเงิน อยู่ 1,000 บาท อยู่ 2,000 เดี๋ยวแป๊บนึงหาเงินก่อน
ไปพี่ถอยหลัง
สมมุติว่าเรามีเงินอยู่นะ ในกระเป๋า ในกระเป๋าตอนนั้นที่ยังไม่รู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลค่ะมีให้แม่250นะมีให้แม่250แล้วก็ยังบ่นยังทะเลาะกันกับแม่เลยนะตอนนั้นนะตอนที่ยังไม่รู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลค่ะ แล้วรู้หรือไม่ยิ่งให้ยิ่งได้รับ ตอนที่นิดเอาเงินให้แม่ตอนนั้นอะอธิษฐานว่าไงแม่หนูมีเงินเท่านี้อะ ให้เจ้าเด้อวางสิเนาะ แล้วก็ขอให้หนูหาหนูอยากได้เงินหมื่นก็ขอให้หนูได้เงินหมื่นเด้อคันหนูได้อีกหนูสิเอาให้เจ้าเลยนะ ให้เจ้าส่วนหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เรียนรู้กฎแรงดูดเชื่อครูบาอาจารย์เห็นภาพฝึกเห็นภาพค่ะแล้วก็ลงมือทำเรียนรู้แบบนี้แหละแล้วเอาออกมาสร้างตัวตนใน Facebook แล้วผลสุดท้ายก็ได้เงินจริงๆเวลาเราร้องขอเราจุดธูป16 ดอกหรือไปทำบุญทำทานเนี่ย เราไม่ต้องสงสัยทางมาเลยค่ะว่าเงินมันจะมาจากไหนแม้กระทั่งขอโชคขอลาภสมมุติว่าไปขอถูกหวยเนี่ย ขอพระโพธิสัตว์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ชีวิตลูกแม่งนะการเงินแบบ มันขาดมือมากๆเลยไม่มีเลยแต่หนูอยากมีเงินหนูอยากได้เงินหนูอยากได้โชคได้ลาภ หนูขอเงินมาทำบุญเพิ่ม หรือแม้กระทั่งให้หนูได้โชคได้ลาภเถอะหนูถูกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งแล้วคุณจะเอาเท่าไหร่บอกท่าน ก็ลดความอยากเลยว่าสมมติว่าขอสัก100,000 บาท ขอสัก100,000 บาทเถอะ ขอถูกลอตเตอรี่100,000 บาท ขอถูกลอตเตอรี่ตัวนี้ ขอให้หนูเห็นเลขที่แบบหรือแม้กระทั่งหนูไปขอหวยก็ขอให้เลขนี้แหละเป็นเลขที่หนูไปซื้อแล้วมันจะถูกแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ลดความอยากแล้วก็รู้สึกว่าได้แล้วเนี่ยคือเคล็ดลับในการใช้กฎแรงดูด ตอนที่ได้เงินหมื่นนี้ก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ปล่อยวางแล้วก็เชื่อว่าจะได้แล้วผลสุดท้ายมันก็ได้จริงๆ ใช้เคล็ดลับแบบนี้มาหลายครั้งนะโดยเฉพาะเรื่องเงินปกติคุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าเงินเดือนออกใช่ไหมสมมติว่าเงินเดือนออก พี่ๆเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่า ไม่อยากจ่ายอ่ะ เสียดายตังค์บ่นทำไมรายจ่าย ยิ่งบ่นว่ารายจ่ายเยอะยิ่งรายจ่ายเยอะค่ะ แทนให้อธิษฐานแบบนี้ว่านะคะ ทุกครั้งที่เงินเข้ามาให้เรารู้สึกว่าขอบคุณนะ เงินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ที่เลี้ยงดูเรามาเป็นอย่างดี ขอบคุณมากเลยนะ ที่จะเรียกพี่เรียกเพื่อนเรียกน้อง ให้ไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักฉัน ฉันก็รักเธอนะ ขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์เหรียญ5 บาท10 บาทเหรียญบาท50 สตางค์25 สตางค์
ขอลองด้วยข้างใน
ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ ที่เธอจะไหลรินมาหาฉัน เธอจะเรียกแต่คนดีๆ มีบุญหรือแม้กระทั่งคนที่เขามีจิตเมตตาต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น ขอบคุณมากเลยนะ
แม่ดูน้องดิแม่
ให้เรารู้สึกขอบคุณเขา
แม่ดู
เงินหาง่ายได้มาบ่อย ยิ่งจ่ายไปเท่าไหร่ยิ่งไหลคืนมามากกว่าที่จ่าย
แม่
ให้เราอธิษฐานแบบนี้ไม่ต้องมาเล่น
ขอเล่นหน่อย ขอเล่น
แม่ทำงานอยู่ช่วยพี่เขาอยู่แบ่งปันอยู่ หนูต้องรู้จักความลูกไปไปขอบคุณนะลูกนะไปไปไปนอนหลับฝันดีเธออย่าไม่ได้เบียดเบียนแม่เลยไป แล้วใช้เคล็ดลับแบบนี้เพื่อนๆลองขอบคุณดูนะแม้กระทั่งขอบคุณลูกนะแม่รักหนูนะขอให้มีความสุขเธอจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จะเล่น
ไปให้พ่ออาบน้ำก่อนไป ไป ให้เขามาอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำต่อทุกคนไม่ได้หรอกก็ต้องรีบหา เราต้องรีบหาเงินเป็นของตัวเองนะ
มาเข้ามาเข้ามา
ให้เขาอาบน้ำแล้วค่อยมาทำ
เออ เดี๋ยวมันต้องแม่
ไปละจ้ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปได้